หวัดดีโซเชียลแคมไม่มีอะไรมากแค่อยากรู้ว่าคุณใช้ภาษาไทยเก่งแค่ไหน หมาหันมาหาหมูเห็นหูหมาหูหมาหนาหมูหนีหมีเห็นหมูเห็นหมูหันหูหนีหมีหันดูหมีหมาหาเห็นหมูหันหูดีหาหมีเห็นเหม็นหูหมีหูเหม็นหาหมีหายหมาเห็นเหม็นหูหมีหมาหนีหายหมายหมูหูหันรีหมายหาหมูหมาหนีหมีหายตัวที่จังหวัดระนองระยองยะลาได้มียักษ์ใหญ่และยักษ์เล็กเพราะยักษ์เล็กจะกินข้าวกับผัดฟักแต่ฟักผัดเป็นของยักษ์ใหญ่จังหวัดระนองระยองยะลาจึงได้แต่หวาดวิตกว่ายักษ์ใหญ่และยักษ์เล็กจะเข้าทำร้ายจึงส่งทหารโบกถือปืนแบกปูนไปโบกตึกเพราะปูนโบกตึกที่ทหารถือปืนแบกมานั้นอาเฮียหลีพาอาหลีเฮียไปดูผีและยานัดหมอมีแก้ฝีแก้หิดยานัดหมอชิดแก้หิดแก้ฝีจึงกินมันติดเหงือกกินเผือกติดฟันกินทั้งมันกินทั้งเผือกติดทั้งเหงือกติดทั้งฟันจึงพาบริษัทจำกัดจำกัดมหาชนให้มากำจัดโดยวิธีที่จะทำคือชามเขียวคว่ำเช้าชามขาวคว่ำค่ำเพื่อเช้าฟาดผัดฟักเย็นฟาดฟักผัดจึงบอกให้พ่อบอกแม่ให้พี่ซึ่งเป็นน้องของคุณย่าให้พาปู่ที่เป็นทวดของคุณลุงลูกแม่ยายของอาที่อยู่ระนองระยองยะลาให้มาช่วย จบแล้วนะคะสำหรับภาษาไทยที่เก่งแค่ไหนพูดกันได้หรือเปล่าและก็ขอบคุณด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ค่ะขอบคุณผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการนะคะขอบคุณพัดลมฮาคารูค่ะร้อนที่กูเย็นที่มึงนะคะขอบคุณด้วยนะคะสำหรับบ้านและที่ดินในโครงการไร้ชีวิตไร้จิตใจเพราะเรารู้คุณกินและอยู่เยี่ยงหมาเช่นเราค่ะขอบคุณไปด้วยนะคะกับยาขยาตาคุณปู่มีชู้กับโคโยตี้นะคะขอบคุณด้วยนะคะเมื่อมีอาการจุกเสียดแน่นเฟ้อนึกถึงยาธาตุเจ้าอาวาสใส่ที่คาดผมนะคะขอบคุณไอศครีมวอนค่ะวอนโดนตีนถ้ากินแล้วไม่จ่ายนะคะขอบคุณด้วยนะคะกับสายการบินค่ะที่ Pacific Airlines ค่ะถึงจะถึงที่หมายสายแต่ก็ตายพร้อมกันค่ะขอบคุณด้วยนะคะกับผลิตภัณฑ์ปรุงอาหารตราสามแม่ครัวหัวป่าไข่เจียวธรรมดาหมายังไม่แดกค่ะขอบคุณไปด้วยนะคะกับยาประดงตราพระสงฆ์ทรงม้าเต๋อนะคะขอบคุณกับโรงนะคะโรงนพพรโรงจำนำนะคะสัมผัสใหม่แห่งการนอนหลับแล้วตื่นยินดีคืนเงินค่ะรวมไปถึงนะคะขอบคุณกับผ้าสะอาดขาวเหมือนใหม่ใช้ผงซักฟอกตาลูกกอกปอกไข่นกกระทาค่ะรวมไปถึงนะคะขอบคุณเครื่องครัวตาหัวม้าลายนะคะใครไม่ใช้ตายโหงนะคะรวมไปถึงขอบคุณด้วยนะคะกับเกสต์เฮาส์ใหญ่นุ้ยเตียงก็แข็งแต่แพงชิบหายนะคะขอบคุณกับหมู่บ้านสบายแลนด์ความสุขเริ่มที่บ้านความรำคาญ เริ่มที่มึงค่ะขอบคุณนะคะกับถุงเท้านักเรียนขาสั้นนะคะถุงเท้าที่ทุกคนใส่กันพระคันตีนค่ะรวมไปถึงนะคะขอบคุณกับปุ๋ยตาวินัยไกรบุตรโฆษณาให้เพราะว่าอยากได้เป็นผัวนะคะและสุดท้ายนี้ค่ะขอบคุณด้วยนะคะกับกระเบื้องสังกะสีตราลูกชะนีวิ่งหนีหมีแพนด้าค่ะขอบคุณนะคะ